คนที่มีภาระหนี้อยู่จำนวนหนึ่งต่อเดือน มีรายได้เหลือน้อย สามารถซื้อรถยนต์ได้ไหม สวัสดีครับ ผมเซลล์คารมนะครับ หลายท่านรู้จักผมในนามของเซลล์ขายรถยนต์มิตซูบิชิทั่วประเทศนะครับผม ถามไว้ว่ามีรายได้น้อย แล้วก็ยังมีภาระหนี้อีก จะซื้อรถยนต์สามารถซื้อได้ไหม ผมตอบตรงนี้ว่าซื้อได้ครับ เพราะว่ามีไฟแนนซ์บางไฟแนนซ์หรือสถาบันการเงินบางสถาบันที่ไม่นับรวมภาระหนี้เก่า นั่นหมายความว่าลูกค้ามีการผ่อนชำระอะไรอยู่ เขาจะไม่เอาภาระหนี้ตัวนั้น มารวมกับภาระหนี้ใหม่ ให้รายได้เราเหลือน้อยลงนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าก่อนจะยื่นกู้อะไรก็แล้วแต่เช็คก่อนว่าสถาบันการเงินที่ไหน เขาไม่ตรวจสอบภาระหนี้ แต่ภาระหนี้นั้นต้องเป็นภาระหนี้ที่ดีนะครับ ไม่มีการค้างหรือการผ่อนชำระล่าช้า มันจะทำให้เราซื้อง่ายขึ้นด้วย เพราะว่าเราผ่อนชำระตัวนั้นดีอยู่แล้ว การยื่นกู้ครั้งใหม่ก็จะง่ายขึ้นครับ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากซื้อรถยนต์มิตซูบิชินะครับ ก็ติดต่อผมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงรถยนต์นึกถึงเซลล์คารมนะครับ สวัสดีครับ